ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องเงินทองนะครับวันนี้ก็ได้มาพบมาเจอกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามอีกเช่นเคยนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องเงินทองนะครับช่องเล็กๆนะครับ ก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับกับข้อมูลด้านการเก็บสะสมเหรียญนะครับสำหรับข้อมูลเหรียญนั้นช่องเงินทองก็จะนำมาเสนอนำมาฝาก นำมาพูดมาคุยกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นนักสะสมนะครับก็ดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับว่าเหรียญไหนที่น่าเก็บสะสมเหรียญไหนที่จะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญนั่นแหละครับช่องเงินทองก็จะได้นำมาฝากนะครับอย่างเช่นเหรียญในวันนี้ที่นำมาเสนอนั่นก็คือเป็นเหรียญ ชนิดราคา1 บาทกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมเช่นกันนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกที่มีการผลิตนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับซึ่ง ได้เอาเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเช่นกันนะครับ พี่ๆเพื่อนทุกคนก็คงจะเห็นการซื้อขายแล้วก็มีเงินทอนตามตลาดก็จะมีนะครับกับเหรียญ ที่ระลึกเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 ชนิดราคา1 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับมีจำนวนการผลิตมากถึง 272,572,000 เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าผลิตตั้ง200 กว่าล้านนะครับ272 ล้านเลยนะครับเข้าสู่ระบบหมุนเวียนพี่ๆเพื่อนทุกคนก็คงจะเห็นกันนะครับคงจะผ่านมือกันนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงด้านพระพักตร์ตรงนะครับซึ่งมีความสวยงามนะครับนี่นะครับด้านหลังนั้นก็จะเป็นรูปตาสัญลักษณ์การฉลองศรีราชสมบัติครบ50 ปีนะครับปี39นะครับนี่ครับสวยงามเช่นกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนั้นถ้าเหรียญปกติก็จะขึ้นตรงกันอย่างนี้นะครับ ด้านหน้า กับด้านหลังนั้นก็จะขึ้นทางเดียวกันนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนั้นด้านหน้าด้านหลังจะสลับกันนะครับเข้าใจตามกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้น ได้นำเหรียญ มาให้ชมนั้นก็ถือว่ามีเหรียญพิเศษที่อยากแนะนำนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญอย่างนี้นะครับพี่ๆเพื่อนลองตรวจสอบนะครับถ้าใครมีเหรียญนะครับที่อยู่ในมือนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญ สังเกตหรือเปล่าครับเดี๋ยวส่องเหรียญให้ดูนะครับทานโทษนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญปั๊มซ้อนนั่นเองนะครับบล็อกเคลื่อนนั่นแหละครับนี่ครับเห็นหรือเปล่าครับตัวหนังสือให้พี่เพื่อนชมตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือจะเป็น2ชั้นนะครับ นี่ครับเป็นตัวหนังสือ2ชั้นนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่บอกว่าฉลองศรีราชสมบัติครบ50 ปีกาญจนาภิเษกสังเกตตัวหนังสือจะเป็นตัวหนังสือ2ชั้นนะครับอย่างนี้เรียกว่าบล็อกเคลื่อนนะครับเนี่ยครับดูไปจนรอบเลยนะครับ นี่ครับ บล็อกเป็นตัวหนังสือบล็อกเคลื่อนนะครับ นี่ครับ สังเกตดูดีนะครับเดี๋ยวให้ชมชัดๆนะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือจะเป็นสองชั้นอย่างนี้นะครับฉลองศรีราชสมบัตินะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสองชั้นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ อย่างนี้เรียกว่าบล็อกเคลื่อนนะครับเหรียญอย่างนี้นะครับถ้าพี่ๆเพื่อนคนไหนมีนะครับถือว่าโชคดีนะครับเพราะเป็นเหรียญที่หายากกว่าเหรียญปกติทั่วไปนะครับเหรียญบล็อกเคลื่อนนะครับก็พยายามตรวจสอบดูดีๆก่อนใช้ก่อนอะไรนะครับ ถ้าเป็นเหรียญอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญที่หายากนะครับกับเหรียญบล็อกเคลื่อนนะครับตัวหนังสือจะซ้อนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พยายามจะส่องให้ดูนะครับนี่ครับ เนี่ยตัวหนังสือจะซ้อนกันอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ พี่ๆเพื่อนคนไหนมีก็นำมาตรวจสอบดูนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่พิเศษนะครับอย่างนี้นะครับเป็นเหรียญบล็อก ตัวหนังสือเคลื่อนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับที่หายากนะครับ นี่ครับเป็นตราสัญลักษณ์ที่สวยงามนะครับเป็นซ้อนกันนี้ตัวหนังสือซ้อนกันนี้สวยงามมากเลยนะครับยิ่งดูยิ่งสวยงามนะครับนี่ครับ เหรียญที่ราคา1 บาทนะครับ ปีกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสะสม นะครับ ใครมีนั้นถือว่า โชคดีนะครับมีราคาแน่นอนนะครับนี่ครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกที่ราคา1 บาทนะครับ เป็นบล็อกเคลื่อนตัวหนังสือเคลื่อนนะครับ ที่นำมาให้ชมวันนี้นะครับและอีกเหรียญหนึ่งครับนี่ครับอยากจะให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญนี้นะครับ นี่ครับตาด้านหลังนั้น ผมได้มานะครับเหรียญนี้ก็ถือว่า จะว่าทำขึ้นหรือว่าจะเป็นการที่ว่า ผลิตผิดพลาดมานั้นผมก็ ดูยัง ไม่นั่นเท่าไหร่นะครับก็เลยอยากนำมาให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมนะครับแต่ถ้าเจอนะครับถ้าเป็นแบบเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนะครับ เป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนะครับเป็นรูปไม่ติดนั้นก็ถือว่าเป็นเหรียญตลกนะครับเป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตแต่เหรียญอย่างนี้นั้น บางทีก็อาจจะทำขึ้นก็ได้นะครับแต่ก็นำมาให้ชมนะครับแต่ว่าก็ถือว่าละเอียดพอสมควรนะครับเนี่ยครับ จะไม่เห็นรอยขัดเลยนะครับแต่ว่า จะหายไปนะครับจะไม่คมใช่ไหมครับเนี่ยครับจะหายไปแต่รอยเป็นรอยกระดาษทรายหรือรอยอะไรนั้นจะไม่มีจะเป็นเรียบๆเฉยๆนะครับเนี่ยครับ ดูนะครับสังเกตดูนะครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปั๊มไม่ติดหรืออะไรนั้นมีราคาแน่นอนนะครับแต่เป็นเหรียญอย่างนี้ก็ควรศึกษาดูดีๆก่อนนะครับ อย่างนี้ผมก็ได้มาจากระบบนะครับหมุนเวียนนะครับก็เลยนำมาตรวจสอบดูเห็น ผิดปกตินะครับแบบปั๊มไม่ติดถ้าเหรียญธรรมดาทั่วไปก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับก็จะเห็นรูปหมดนะครับเนี่ยครับถ้าเป็นเหรียญธรรมดาก็จะเห็นรูปชัดเจนอย่างนี้นะครับ อุณาโลมที่อยู่ตรงกลางก็จะชัดนะครับอย่างนี้นะครับเป็นลวดลายที่ชัดเจนนะครับถ้าเป็นเหรียญปกติแต่เหรียญนี้ ให้สังเกตดูนะครับนี่ครับจะหายไป นี่ครับจะหายไป ครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็เนียนมากนะครับแต่ไม่เห็นรอยขัดนะครับแต่เป็นรอยลื่นๆเฉยๆนะครับไม่มีรอยขัดกระดาษทรายหรืออะไรนะครับ แต่ถ้าผมมองแล้วก็ น่าจะเป็นเหรียญอาจจะเป็นเหรียญที่ทำขึ้นก็ได้แต่ก็ดูเนียนมากเลยนะครับก็ควรสังเกตดีๆนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนคนไหนมีเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตแบบบล็อกเคลื่อนหรือเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดตัวหนังสือไม่ติดอะไรประมาณนั้นก็จะมีราคานะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคามากนะครับ ถ้าเป็นเหรียญตลกนะครับ นี่ก็นำมาให้ชมนะครับแต่ถ้าพูดถึงเหรียญชนิดราคา1 บาทนะครับของปีกาญจนาภิเษกนี้ถ้าเป็นเหรียญธรรมดานั้น ชนิดราคา1 บาทนี้ ยังไม่มีการซื้อขายแบบชนิดเหรียญ2เหรียญนะครับไม่มีราคาซื้อขายนะครับแต่ว่าเขาจะมีการซื้อขายกันแบบ100 เหรียญนะครับเป็นถุงยกถุง UC อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่500 600ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่การตกลงซื้อขายนะครับยกถุงนะครับเป็นถุงนะครับที่เขามีการซื้อขายกันนะครับในทางออนไลน์ก็มีการ ซื้อขายกันอยู่นะครับแบบยกถุง100 เหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับอยู่ที่500 600อะไรประมาณนั้นนะครับราคาที่เขาซื้อขายกันยกถุงแบบ100 เหรียญนะครับแต่ถ้าเป็น1 เหรียญ2 เหรียญนั้นยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับนอกจากว่าจะเป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ที่ พระเศียรกลับนะครับอย่างเหรียญธรรมดาอย่างที่ผมบอกอย่างนี้นะครับนี่ครับเหรียญธรรมดาถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนั้น เดี๋ยวให้ชมนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นเหรียญอย่างนี้นะครับแบบหมุนด้านหน้าด้านหลังตรงกันอย่างนี้เป็นเหรียญปกตินะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านหมุนนะครับพี่เพื่อนหมุนนะครับถ้าหมุนแล้วด้านหัวตั้งขึ้นอย่างนี้ ด้านหลังตาสัญลักษณ์ หมุนลงอย่างนี้นะครับสลับกันขึ้นลงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญกาญจนาอย่างนี้ชนิดราคา1 บาทหรือชนิดราคา อีกหลายๆราคาถ้าเป็นอย่างนี้มีราคาแน่นอนนะครับแต่ชนิดราคา1 บาทนั้นก็ราคาตั้งแต่400 500ขึ้นเลยนะครับ ถือสูงกว่านั้นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับการตกลงและสภาพความสวยงามของเหรียญนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคาสูงถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับถ้าเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับแบบที่ระลึกนะครับหรือพระเศียรเอียงพระเศียรขวางนั่นแหละครับมีราคาแน่นอนนะครับก็นำมาฝากกันสำหรับคลิปนี้นะครับกับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับชนิดราคา1 บาทนะครับ ของพ่อหลวงรัชกาลที่9ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญ ที่ น่าเก็บสะสมนะครับถ้าเป็นเหรียญผิดปกตินะครับหรือเหรียญตลกนั่นแหละครับมีราคาแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาบอกกันขอฝากกดติดตามด้วยกับช่องเงินทองนะครับคลิปหน้าจะเป็นเหรียญไหนก็คอยกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม